เจริญพรค่ะคุณโยมกลับมาพบกับพวกเราชาวโพธิวัณณาอีกครั้งนะคะในรายการถามธรรมตอบธรรมนะคะวันนี้ค่ะก็ได้คัดเลือกคำถามนะคะที่ คัดมาจากคุณบอลธนโชตินะคะแล้วก็จะมีคุณแม่คอยนั่งตอบคำถามอยู่ตรงนี้ละค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณโยม
ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
วันนี้อากาศอาจจะอบอ้าวไปเล็กน้อย แต่ก็เชื่อว่าอากาศภายนอกไม่เท่าไหร่ถ้าใจของเราดี
ค่ะก็เดี๋ยวเรามาที่คำถามกันเลยนะคะอย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าคำถามคัดเลือกมาจากคุณบอลธนโชตินะคะคุณบอลถามว่าเวลานั่งสมาธิแล้วรู้สึกง่วงค่ะจะทำยังไงดีคะคุณแม่
ถ้านั่งสมาธิแล้วง่วงเนี่ยแนะนำว่าให้เดินจงกรมก่อนนะคะ เพราะว่าการเดินเนี่ยสัก 20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง จะทำให้สติเราเริ่มตื่น แล้วค่อยนั่งนะคะ
ถ้าเดินแล้วยังง่วงอีกเหรอคะแม่ต้องทำยังไงคะ
ถ้าเดินแล้วยังง่วงเนี่ยในสมัยพุทธกาลพระพุทธองค์ก็ตอบพระโมคคัลลานะไปว่าถ้าเดินแล้วยังง่วงอยู่ให้ไปอาบน้ำเพื่อทำให้ร่างกายสดชื่น
ค่ะ
สบายก่อนแล้วเราก็ค่อยมาเดิน
ค่ะก็วิธีนี้ก็น่าจะแก้ปัญหาได้นะคะก็ลองอาบน้ำดูนะคะถ้าทำอะไรแล้วมันไม่หายจริงๆนะคะก็หวังว่าคุณบรรธนโชตินะคะจะได้ คำถามข้อคิดดีๆนะคะกลับไปเกี่ยวกับการปฏิบัตินะคะก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะเดี๋ยวขอข้อคิดจากคุณแม่นะคะ
ค่ะข้อคิดสะกิดใจในวันนี้นะคะก็อยากบอกกับทุกๆท่านนะคะว่าพระอาทิตย์ให้แสงสว่างนะคะในยามกลางวันพระจันทร์ให้แสงสว่างในยามกลางคืนผู้ใดเจริญสติเสมือนมีความสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ
ค่ะก็ขอสาธุนะคะคุณแม่เราก็ขอบคุณที่มาเป็นวิทยากรให้คำแนะนำกับพวกเรานะคะเหมือนเดิมค่ะท่านใดอยากจะร่วมส่งคำถามมาเป็นธรรมทานนะคะก็ส่งได้เข้ามาได้ที่ pothiwanaanswer@gmail.com นะคะแล้วก็สามารถติดตามพวกเรานะคะผ่านทางช่องทาง อินเทอร์เน็ตนะคะก็คือทาง Facebook นะคะมูลนิธิโพธิวัณณาค่ะแล้วก็ทางช่องทางทาง YouTube นะคะโพธิวัณณา Wisdom นะคะ Channel นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ